สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งฝอย Channel นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักแล้วก็มารู้จักกับวิธีการหรือว่าการเล่น iPad Air นะคะ แล้วก็ได้มายังไงนะคะ ได้มาราคาเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ซื้อโปรแกรมอะไรเพิ่มไหม หรือว่ามีอะไรเบื้องต้น เริ่มจากเริ่มแรกเลยนะคะ ที่ที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อหรือว่าคิดว่าจะซื้อเนาะ กุ้งก็จะมารีวิวในส่วนของที่กุ้งซื้อมา แล้วก็ในมุมมองของกุ้งเองนะคะ ไม่ได้ไปไปนำมุมมองของใครมาเป็นเขาเรียกอะไรอะวิธีการดูว่าแบบหรือว่าการใช้อะไรต่างๆ ก็คือตามที่กุ้งถนัดนะคะ กุ้งก็จะแนะนำเพื่อนๆในส่วนของอ่าส่วนของที่ที่มุมมองของกุ้งเองเนาะสำหรับคนที่เริ่มที่จะซื้อนะคะ ก็คือเครื่องนี้นะคะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ กุ้งจะบอกก่อนว่ากุ้งนะคะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่กุ้งจะมารีวิวในการใช้ในในส่วนของกุ้งแล้วก็มุมมองของกุ้งเองที่กุ้งซื้อมาแล้วกุ้งได้ใช้อะไรบ้าง แล้วก็ช่วงนี้นะคะอ่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ ก็ดูคลิปของกุ้งนะคะเป็นเป็นอ่ารีวิวผู้ใช้จริงอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะว่าจะซื้อดีไหมนะคะ ส่วนกุ้งนะคะตัวแรกนะคะ iPad ตัวแรกของกุ้งเลยไม่เคยซื้อ ก็คือคิดว่าตัวเองใช้มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะคะโน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็เลยคิดว่า iPad ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งอะไรอย่างนี้เนาะณ ณ ขณะนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือมุมมองก็คือเปลี่ยนไปเพราะว่าเพราะว่าโน้ตบุ๊กเราเอาไว้ใช้งานนะคะ ไว้ทำงานทำงานที่ที่ทำงานนะคะ ก็จะมีงานประจำเราก็คือเอาไว้ที่ทำงาน เพราะว่า iPad อ่ะมันสำหรับแบบแต่งตกแต่งรูปภาพทำเพจอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ เหมาะเหมาะเหมาะกับแบบนี้มากกว่าสำหรับกุ้งนะ แต่ถ้าเราเอาไปใช้กับการทำงานของเราจริงๆ เราไม่ได้เป็นแบบอ่าสาวออฟฟิศอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าสำหรับเราเราเอาไว้ตกแต่งภาพแล้วก็สร้างเพจต่างๆทำคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่นนะคะ เก็บรูปภาพตกแต่งออกแบบอะไรต่างๆของเรา เราว่ามันมันน่าจะเหมาะกว่ากับการที่เราจะแบกโน้ตบุ๊กไปในแต่ละที่ในแต่แบบบางครั้งมันอาจจะไม่สะดวกกับการที่จะต้องมานั่งเปิดอะไรจอใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่โทรศัพท์มันก็ไม่สะดวกกับการใช้งานของเราด้วยในในบางมุมอะค่ะ มัน iPad มันก็จะพอดีกับการใช้งานที่จะใช้เกี่ยวกับการวาดภาพหรือโน้ตอะไรต่างๆ จดอะไรต่างๆ ออกแบบเพจต่างๆ หรือว่าเข้าไป อ่า โปรโมทสินค้าของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับกุ้ง กุ้งคิดว่า เออ มันโอเค มันพอดี กุ้งก็เลือกชะ เลือกมาก็คือจะเป็น iPad Air ห้า นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นขนาดความจุจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ สองร้อยห้าสิบหก มันจะมี หกสิบสี่ ใช่ไหมล่ะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ กุ้งก็เลือกตัวนี้มานะคะ ต่อ อ่า ตัวนี้นะคะ กุ้งไปซื้อในช็อป Banana นะคะ แล้วก็ ไปเปรียบเทียบราคากับ อ่า เซเว่นสตูดิโอ แล้วนะคะ ก็คือ อ่า มันไม่ต่างกันค่ะ ราคาแล้วก็ส่วนลดอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ คือเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ที่กุ้งเลือกซื้อที่ Banana ก็เพราะว่าการบริการนะคะ มัน มันแล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ณวันนั้นที่กุ้งไป อันนี้คือการรีวิวแบบจริงจังเลยนะคะ ที่กุ้งไปก็คือแบบ สำหรับกุ้ง กุ้งประทับใจ อ่า พนักงานนะคะ ที่ Banana มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ก็คือณวันนั้นนะคะ ก็กุ้งเลือกเป็นตัว Air ห้า มานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสี เขาบอกเป็นสี Starlight เหรอ เขาเรียกสีอะไรอ่ะ กุ้งก็ไม่แม่นใน ในแบบสีในอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อันนี้ใส่เคสมา อันนี้คือเคสก็ลดราคา สองร้อย เออ ร้อย ร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบเนาะ กุ้งก็ตีเป็นสองร้อยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ก็ตัวเครื่องเปล่าๆนะคะ ก็จะ อ่า อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย วันที่กุ้งไปซื้อนะคะ ก็จะมีส่วนลด เจ็ดร้อย นะคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในสเปคนี้นะคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ซื้อปากกาพร้อม ปากกาก็จะลดอีก เจ็ดร้อย บาทนะคะ จะ จะลดอีก เจ็ด เจ็ดร้อย บาทนะคะ จาก สี่พัน จาก ห้าพัน กว่าบาทจะเหลืออยู่ สี่พันหกร้อย ประมาณนี้นะคะ ถ้ากุ้งจำไม่ผิดประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกุ้งเองนะ กุ้ง กุ้งใช้บัตร อ่า เค ที ซี นะคะ ในการผ่อนชำระ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปซื้อจ่ายสดเลยทั้งหมดเลย ทีนี้น้องเขาก็เลยถามว่ามีบัตรอะไรไหม กุ้งก็เลยบอกเขาไปว่ากุ้งมีบัตร เค ที ซี แต่ว่าวงเงินกุ้งมันไม่พอกับตัวเครื่องนะ กุ้งก็เลยเลือกที่จะจ่ายเงินสด เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน เอาเฉพาะส่วน คือเหมือนสมมุติว่า ไม่สมมุตินะคะ คือเงินวงเงินในบัตรกุ้งเหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม เขาก็เลยให้กุ้งอ่ะเอา สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะมาหารหก ก็คือมาหารกับราคาทั้งหมดแหละ เอ่อ ไม่ใช่ราคาทั้งหมด ก็คือมาหาร หก เดือนใช่ไหมคะ กุ้งก็จ่ายส่วนต่างตรงนั้นไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน แล้วก็เงินส่วนต่าง เงินที่เหลือที่มันไม่ครบ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็คือเราก็เอาเป็นเงินสดจ่ายเงินสดเอาแบบนี้นะคะ กุ้งก็เลยเออ ได้มีเงินส่วน ส่วนที่เหลือไปซื้อ อ่า ตัวนี้ ตอนแรกตัวนี้ว่าจะยังไม่ซื้อทีนี้พอตังเราเหลือเราก็เลยจัดมาเลยค่ะ ให้มัน จบทีเดียวเลยใช่ไหมคะ นะคะ กุ้งก็เลยได้ปากกามาด้วยนะคะ ซึ่งปากกานะคะสำหรับกุ้งสำคัญ เพราะว่าบางคนไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับกุ้งกุ้งชอบที่จะแบบออกแบบวาดภาพอะไรต่างๆ คือไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่แบบ คือ ก็พอได้ในในระดับ พื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการที่เราจะทำรูปภาพเล็กๆอะไรเงี้ย การขยายภาพการวาด เก็บขอบเก็บอะไรเงี้ยค่ะ คือมันช่วยช่วยได้ค่อนข้างมากเลยในส่วนของปากกา ถ้าเราใช้นิ้วถามว่าได้ได้ไหมได้นะคะ แต่ว่ามันจะใช้งานค่อนข้างลำบากเนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ชอบแบบ ต้องแต่งตกแต่งภาพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ไม่ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้าง สำหรับกุ้งกุ้งคิดว่ามันก็ก็แพงอยู่ ประมาณนึงนะคะ ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางบางบางเพจนะคะ ที่เขามาแนะนำอยู่ค่ะ บางเว็บไซต์ แล้วก็มีบางหลายๆท่านที่มารีวิวนะคะ ว่าปากกานะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเราไปสั่งในแอปแอปหนึ่งนะคะ แอปส้มแล้วกันเนาะเขาจะมีช่วงที่ลดราคาของเขาอยู่จะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เป็นช่วงเราก็ต้อง ก็ไปดูนะดูเอานะคะว่ามันอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ iPad Air ตัวนี้นะคะ iPad Air ห้า เนาะ ตอนนี้ถึง ห้า แล้ว ก็คือปากกานะคะ อย่างที่เห็นทุกคนรีวิวมาก็คือมันจะติดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เป็นอ่ารุ่นที่รุ่นสองนะคะ Pencil สองนะคะ ก็จะไม่มีตัวจุ๊บเหมือนอันตัวแรกนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบถอดตูดแล้วก็เสียบ แต่อันนี้ก็จะมีนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ก็คือไม่ไม่ต้องเสียบชาร์จแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็คือติดชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ชาร์จแบบอัตโนมัติได้เลยนะ เก็บให้ดีๆนะคะ ก็ติดแป๊กเลย เก็บง่ายนะคะ หายไม่ได้ร้องไห้เลยนะคะ นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ กุ้งก็ ไอคง iCloud อะไรปกติก็ตั้งเหมือนเหมือน iPhone เราเนาะ สำหรับคนที่เคยใช้มาแล้วก็จะรู้ว่าใช้ยังไง แต่กุ้งกุ้งกุ้งยังไม่เคยเคยมีเลยนะคะ ในส่วนตัวที่เขาบอกว่ามันจะยวบยวบข้างหลังเนาะ กุ้งยังไม่ลองทำดูเลยอะ มันก็ไม่ รู้สึกไหม มันก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> ถ้าสมมุติว่าใส่ใส่เคส ก็คือจบ ก็คือมันก็ไม่ได้แบบยวบยวบอะไรอะ ใส่เคสก็คือจบเลยอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ สำหรับกล้อง ก็ชัดเจน สอง สิบสองล้านนะคะ กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล อ่า นะคะ ก็ในส่วนตัวเมื่อ เมื่อวานนะคะ กุ้งก็โหลดนะคะ กุ้งจะมีเพจ ประจำ
เอาเก้าอี้ไว้ตรงได้ค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> ก็มีจะมีเพจประจำร้านนะคะ พี่พี่พี่เข้ามาแบบเรียลลิตี้เลยสดๆเลยนะคะ ก็จะมีเพจนะคะ จะมีเพจกุ้งกุ้งเป็นแม่ค้าขายของนะคะ กุ้งก็จะมีเพจร้านขายของกุ้งนะคะ กุ้งก็เอาเป็นตัว Canva ตัว Canva ตัวนี้นะคะ มันจะมีให้เราโหลดนะคะ ในก็เราก็เข้าไปใน App Store เหมือนเดิมอะไรปกติของเรา แล้วก็มันจะมีให้เลือกว่าสำหรับ iPad สำหรับโน้ตบุ๊กสำหรับโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีให้เราก็เลือกเป็นสำหรับ iPad นะคะ กุ้งก็ใช้ตัวนี้ในการตกแต่งรูปภาพนะคะ คือมันสะดวกมากเลย คือกุ้งชอบมากเลย คือแบบมันพอดีอะ แล้วมันก็แบบมันสะดวก มันไม่ใหญ่เทอะทะไป ปกติกุ้งจะใช้โน้ตบุ๊กนะคะ ในการทำ ทำ ทำรูปภาพในการโปรโมทเพจร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างเงี้ย ก็คือแบบมันง่าย มันสะดวกนะคะ ในส่วนของตัว ตัวรูปภาพนะคะ อ่า ตัวรูปภาพที่เราโปรโมทสินค้าเรานะคะ ถ้าใครนะคะ เคยใช้ก็จะรู้ว่าแบบ เอ้ย มันสะดวกดีนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ตัว ไลน์ ไลน์ Camera ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ไลน์ Camera ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับอัลบั้ม เป็น อ่า ภาพปะ ปะติดนะคะ ก็จะเป็นช่องๆให้เราเลือกได้เหมือนกัน ตัว ตัวนี้นะคะ กุ้งก็ใช้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นภาพนี้ เดี๋ยวกุ้งโชว์หน่อยนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวนี้กุ้งก็ได้มาน่ารักเหมือนกัน นี่ตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ อันนี้กุ้งก็ใช้นะคะ โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ทำเป็นวิดีโอภาพ มันจะ อ่า ความสวยงามมันจะต่างกันนิดนึง ไม่ ไม่นิดนึงก็เยอะอยู่ <laughs> พูดแล้วงง พูดไปงงไปนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเป็น ชื่อเขาจะเป็นชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ บราส บราซ่าเหรอ บราซ่าเหรอ ตัวนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็น อ่า B A Z A บราซาด ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัว B นะคะ ตัว B บราซาด ตัวนี้นะคะ ที่กุ้งใช้นะคะ ในการทำเป็นวิดีโอน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งตัวนี้นะคะ ตัวนี้กุ้งก็เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะ ทุกคน คือมันใช้ดีดีอ่ะ คือแบบกำลังดีนะคะ ยังไม่ถึงขั้นแบบมือ professional อะไรอย่างงี้นะคะ ใช้โปรแกรมนี้ได้ มี Canva แล้วก็ Bazaar แล้วก็ ไลน์ ตัวนี้นะคะ ไลน์ Camera ที่มันเป็นรูปการ์ตูน ที่มันเป็นรูป อ่า น้อง น้องหมีอะค่ะ เป็นรูปน้องหมี ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ ทักถามกุ้งได้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะบอกรายละเอียดนะคะ ว่ามันชื่ออะไร อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนการใช้งานทั่วไปก็กล้องหน้ากล้องหลังอะไรก็ชัดดีค่ะ ก็ถือว่าโอเคในระดับ ที่เราจะต้องมาใช้งานในส่วนตรงนี้นะคะ ก็น่าจะใช้ยาวๆไปเลย เพราะว่าความจำมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ค่อนข้างเยอะ เยอะเลยแหละ นะคะ ที่ร้านเขาก็ถ้าเราติดฟิล์มซื้อ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ปากกาแล้วก็ เคสมันนะคะ เคสของ เคสของ iPad นะคะ ก็จะลดราคาไปอีก ไปอีกระดับหนึ่ง คือลดราคาเยอะ เยอะอยู่นะคะ ก็คือลดให้อย่างละ สองสามร้อย รวมรวมรวมกันก็เป็นพันนะคะ ก็ถือว่าลดให้เยอะอยู่ แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้ เอาไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ นะคะ ก็ลดให้เยอะนะคะ ในส่วน ถ้า ถ้ามุม ถ้ามุมมองในส่วน ส่วนลดนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าใครนะคะ สนใจนะคะ ไปตำกันได้เลยนะคะ ถ้า หกสิบสี่ จิกมันน้อยเกินไปนะ กุ้งว่าเอา สองร้อยห้าสิบหก แล้วกันกำลังดีนะคะ เพิ่มอีก ห้าพัน บาท แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ สำหรับคนที่คิดว่าเออไม่ ไม่ต้องใช้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะลด ลดไปอีกในสเต็ปหนึ่งนะคะ ก็ถ้ามีบัตรก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ ก็ลองถามดูนะคะว่ามันมีส่วนลดอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของกุ้งก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ กุ้งก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กุ้งด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปนะคะ ในการพรีเซนต์ต่างๆนะคะ ถ้าฟัง ไม่เข้าใจตรงไหน ถามได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ติชมกันได้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจกุ้งนะคะ ในการทำ อ่า คอนเทนต์นี้นะคะ ในการรีวิววิธีการใช้และการซื้อต่างๆของ iPad เครื่องแรกของกุ้งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ